บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ 82 นะครับดำเนินรายการโดยผมวริศ ลิ้มทองกุล
และผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์ครับ คุณวริศและคุณผู้ฟังครับ ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ มีแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์อันหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก แอปพลิเคชันนี้ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า TEMU โดยสื่อมวลชนและคนไทยหลายคนก็ออกเสียงเรียกชื่อแอปนี้แตกต่างกันไป เช่น ทีมู แตมู เทมู ผมก็เลยลองไปค้นหาโฆษณาที่แอปพลิเคชันนี้เผยแพร่ในระหว่างการแข่งขันซูเปอร์โบว์ที่สหรัฐอเมริกาในปีนี้ ลองไปฟังกันดูครับว่าชื่อแอปพลิเคชันนี้ออกเสียงว่ายังไงครับ
Download the Temu app and shop like a billionaire.
ดูเหมือนในโฆษณาชิ้นนี้จะออกเสียงชื่อแอปพลิเคชันว่า Temu นะครับ แต่ว่าจะออกเสียงอย่างไรก็ตามไม่ได้สำคัญมาก เพราะว่าผู้ใช้ในแต่ละคนก็จะออกเสียงแตกต่างกันไปตามสำเนียงภาษาของตัวเอง แต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากก็คือแอปพลิเคชันนี้เปิดตัวครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนกันยายน 2565 หรือไม่ถึง 2 ปีก่อน แต่ว่าในขณะนี้ Temu มีผู้ใช้งานเฉพาะในสหรัฐมากกว่า 50 ล้านคนมากกว่าเจ้าตลาดอย่าง Amazon Shopping ไปแล้ว โดยชาวสหรัฐ 3 ใน 10 คนเคยซื้อสินค้าผ่าน Temu ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมานี้ และทาง Temu ก็อ้างว่าขณะนี้ครองส่วนแบ่งตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ในสหรัฐมากถึง 17% ทีเดียวครับ
ครับคุณวริศสาเหตุที่ Temu ตกเป็นเป้าถูกวิจารณ์ก็เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มจากประเทศจีนครับ โดยทันทีที่ Temu เปิดตัวในประเทศไทยเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าสินค้าราคาถูกจากประเทศจีนจะหลั่งไหลเข้าสู่เมืองไทย ทำให้พ่อค้าแม่ค้าคนไทยอยู่ไม่รอด และยังถูกโยงด้วยว่านี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทุนจีนจะเข้ามายึดประเทศไทยครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ของจีนรายล่าสุดนี้ และยังมีความคิดเห็นจากผู้ที่อยู่ในแวดวงอีคอมเมิร์ซด้วยครับ ว่าการรุกตลาดของช้อปปิ้งออนไลน์จากจีน จะส่งผลอย่างไรต่อนักช็อปชาวไทย และผู้ประกอบการ โดยเฉพาะกลุ่ม SME จะต้องรับมืออย่างไรบ้างครับ
ครับคุณสุภชัย Temu เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซจากจีน ซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดของบริษัทสัญชาติจีนที่ชื่อว่าพินตัวตัวนะครับ โดยแอปพลิเคชันพินตัวตัวจะใช้เฉพาะในประเทศจีน ส่วน Temu จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับตลาดต่างประเทศ โดยชื่อของ Temu ย่อมาจากสโลแกนในภาษาอังกฤษก็คือ Team Up Price Down หรือแปลเป็นไทยก็คือซื้อรวมกันราคาถูกกว่า ซึ่งก็สอดคล้องกันกับชื่อของแอปพลิเคชันต้นตำรับในประเทศจีนก็คือพินตัวตัว โดยคำว่าพินในภาษาจีนก็แปลว่ารวมกันนั่นเองครับ ดูจากชื่อก็สะท้อนกลยุทธ์สำคัญของ Temu และพินตัวตัวก็คือ การรวมคำสั่งซื้อของคนที่อยากได้ของ หรือสินค้าประเภทเดียวกันเข้าด้วยกัน และต่อรองกับผู้ผลิตสินค้าเพื่อให้ได้ของในราคาขายส่ง หรือราคาที่ถูกกว่า จากนั้นทางแอปพลิเคชันก็จะมากระจายแบ่งสินค้าให้กับผู้ซื้อแต่ละรายนั่นเอง ซึ่งโมเดลธุรกิจแบบนี้ในภาษาการตลาดเขาเรียกว่า Community Group Buying หรือ CGB ครับ ดังนั้นราคาที่ขายถูกมากๆของ Temu จึงไม่ใช่การให้ส่วนลดโดยตรงเหมือนกับแอปพลิเคชันอื่นๆ แต่เป็นเพราะได้ตัดพ่อค้าคนกลางออกไป ผู้ผลิตทำการขายตรงจากโรงงานถึงมือผู้บริโภคในแบบราคาเหมาซื้อนั่นเองครับ
ใช่ครับคุณวริศ Temu เริ่มเปิดตัวในอเมริกาเหนือและประสบความสำเร็จอย่างมาก หลังจากนั้นก็ขยายไปยังประเทศอื่นๆ จนขณะนี้เข้าไปทำตลาดในมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลกแล้วครับ โดยในอาเซียน Temu เริ่มเปิดตัวในมาเลเซียเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว จากนั้นก็เปิดตัวในฟิลิปปินส์และล่าสุดก็มาประเทศไทยครับ จริงๆ แล้ว Temu นั้นแตกต่างจากแอปพลิเคชันที่คนไทยคุ้นเคยอย่าง Shopee Lazada อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าใน Temu จะไม่มีสินค้าของไทยเลย จะเป็นของที่นำเข้าจากประเทศจีนทั้งหมด ตัวผมเองช่วงที่อยู่ในประเทศจีนก็เคยซื้อของผ่านพินตัวตัว ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Temu แต่ว่าก็ค่อนข้างผิดหวังนะครับ เพราะสินค้าหลายอย่างไม่ตรงตามคุณสมบัติ และคุณภาพก็ไม่ค่อยจะดีครับ ผมได้คุยกับคุณกุลธิรัตน์ ภควัฒน์ไกรฤกษ์นายกสมาคมอีคอมเมิร์ซแห่งประเทศไทย ซึ่งเธอก็มีความคิดเห็นเหมือนกับผมครับ
จริงๆมีการแบบมีการทำเทียบออกมาเลยนะว่าสินค้าถ้าใน Shopee Lazada แล้วก็สินค้าใน Temu เทียบกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าไม่ใช่ว่า Temu จะถูกกว่าทุกสินค้านะคะ Temu บางอันก็แพงกว่าแต่ quality หรือสินค้าหรือขนาดก็อาจจะไม่เท่ากัน 100% อย่างเงี้ยค่ะมินว่ามันกลับไปอยู่ที่ผู้บริโภคแล้วว่าเขาต้องการแบบไหนคือถ้าอย่าง Shopee Lazada เนี่ยมันจะมีทั้งสินค้าไทยสินค้าจีนที่แบบซื้อปุ๊บวันพรุ่งนี้ได้ปั๊บใช่ไหมคะแต่ถ้า Temu เนี่ยมันก็จะมีเวลาการรออยู่ 4-9 วันอะไรเงี้ยมันก็จะเหมาะกับคนที่แบบรอได้นะคะเพราะมันยังเป็นสินค้าแบบ shipping แบบ cross border จากต่างประเทศมาอยู่โดยใช้ J&T Express ค่ะ
วงการช้อปปิ้งออนไลน์เป็นตลาดที่แข่งขันกันดุเดือดอย่างมากนะครับ เหมือนเป็นทะเลแดงเดือดหรือ Red Ocean โดยแต่ละรายก็มีกลุ่มทุนเทคโนโลยีรายใหญ่อยู่เบื้องหลัง อย่างเช่นที่คนไทยเราคุ้นเคยก็คือ Lazada ซึ่งมีเจ้าของก็คือกลุ่ม Alibaba ส่วน Shopee เจ้าของเป็นบริษัทสิงคโปร์ที่ชื่อว่า Sea Limited นะครับ โดยมี Tencent ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีน เจ้าของแอปพลิเคชัน WeChat ถือหุ้นอยู่ราวๆ 20%ส่วน Temu นั้นมีเจ้าของก็คือพินตัวตัวบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติจีน ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้น NASDAQ ของสหรัฐด้วยครับ
ครับคุณวริศ แพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์มีมากมาย และแข่งขันกันอย่างดุเดือดอยู่แล้ว แต่ละเจ้าก็ต้องสร้างกลยุทธ์ที่แตกต่างเพื่อจับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของตัวเองครับ พอมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามา ก็เลยเกิดกระแสฮือฮาครับ คุณกุลธิรัตน์ ภควัฒน์ไกรเลิศ นายกสมาคมอีคอมเมิร์ซแห่งประเทศไทย ให้ความเห็นว่าดังนี้ครับ
พอมันเข้ามาเนี่ยมันก็มีความตื่นเต้นในอุตสาหกรรมเนาะที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมีคู่แข่งใหม่เข้ามาอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือต้องบอกเลยว่าตลาดของ Temu เนี่ยจะไปชนกับคนที่ช็อป AliExpress กับ Amazon ใช่ไหมคะแล้วก็จะไปชนกับคนที่ช็อปในตลาด TikTok ก็คือเป็นพวก impulsive shopping ที่แบบราคาถูกเข้าไว้ไม่ต้องรู้จักแม่ค้าก็ได้แต่แบบราคาเฮ้ยมันราคาแค่ 200-300 บาท400 บาทงั้นลองซื้อเลยดีกว่าถ้ามันดีมากๆนะคะก็จะซื้อเขาเรียกอะไรคะกลายจะเป็นลูกค้า เขาเรียก regular หรือว่าลูกค้าที่ขาประจำอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับไม่ซีเรียสในแบบ สินค้าที่ได้มาจะเป็นยังไงแต่คือขอให้ได้ลองก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นพวก price sensitive ชอบราคาถูกนะคะ
กลยุทธ์การทำการตลาดอีกอย่างหนึ่งของ Temu ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากก็คือ การรับประกันคืนสินค้าได้ ถ้าไม่พอใจภายใน 90 วัน ซึ่งถือว่านานมากๆเลยนะครับ นานกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะให้คืนสินค้าได้ภายในระยะเวลา 14-15 วันเท่านั้น นอกจากนี้ Temu ยังทุ่มงบโฆษณาอย่างหนัก ท่านผู้ฟังจะพบว่าในช่วงสัปดาห์นี้มีฟีดโฆษณาของ Temu ขึ้นมาใน Facebook Instagram TikTok อย่างถี่ยิบ ถึงแม้ว่าเรายังจะไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานเลยก็ตาม การบุกตลาดอย่างหนักหน่วงเช่นนี้ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์จากจีนจะเข้ามาทุ่มตลาด จนทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยของไทยอยู่ไม่รอดกันทั้งหมด นายกสมาคมอีคอมเมิร์ซแห่งประเทศไทยอย่างคุณกุลธิรัตน์ก็ยอมรับว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไทยจำเป็นต้องเร่งปรับตัวอย่างเร่งด่วนครับ
มันเป็นการทำให้ผู้ประกอบการไทยต้องตื่นตัวมากกว่าที่จะแบบ ในการปรับปรุงนะคะ transformation ตัวเองให้แข็งแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเราก็ทำตัวเองในเรื่องของการแบบสื่อโซเชียลมีเดียมากขึ้นคุณเคย live commerce หรือยังถ้าคุณไม่เคยคุณต้องทำอย่างเงี้ยค่ะคุณเคย ทำ gamification หรือว่าทำระบบ CRM ในเชิงดิจิทัลให้คนกลับมาซื้อสินค้าคุณมากกว่า2ครั้ง5ครั้ง10ครั้งหรือยังคือเรื่องแบบนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆในยุคดิจิทัลถ้าคุณไม่ทำเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีทางที่จะสู้คู่แข่งได้เพราะว่าคนที่เป็นคนซื้อเนี่ยเขาจะเปลี่ยนในทุกครั้งเลยถ้าสินค้าที่อื่นมันถูกกว่าใช่ไหมคะแล้วถ้าเราดูแลหลังการขายยิ่งไม่ดีเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เขาเปลี่ยนไปเจ้าอื่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมดังนั้นต้องบอกว่า SME ไทยเราต้องทำการบ้านหนักเรื่องของทำยังไงให้ลูกค้าที่เขารักเราอยู่แล้วเนี่ยรักเรามากขึ้นไปอีกหรือเพิ่งช็อปครั้งแรกต้องช็อปครั้งที่2ครั้งที่5ครั้งที่10ให้ได้นะคะ
คุณกุลธิรัตน์ยังบอกด้วยนะครับว่าถ้าเราขายสินค้าราคาถูก หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อสินค้าจากเมืองจีนแล้วมาขายต่อ อย่างนี้ลำบากแน่ครับ แต่ว่าถ้าเราขายสินค้าที่มีเอกลักษณ์ของไทย ผลิตได้เฉพาะในเมืองไทย เช่นผลไม้ อาหารออร์แกนิก สมุนไพร และยังมีการสร้างมูลค่าเพิ่ม ทำแพ็กเกจที่สวยงาม และทำการตลาดแบบออนไลน์ด้วย สินค้าพรีเมียมแบบนี้ไม่ต้องกลัวการแข่งขันจากสินค้าจีนเลยครับ
ครับในอดีตมีแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์มากมายที่เข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยนะครับ โดยประสบความสำเร็จบ้างแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จบ้างครับ หลายเจ้าต้องม้วนเสื่อกลับบ้านไป อย่างเช่นล่าสุดก็คือ JD.com ซึ่งเจ้าของก็คือจิงตง ยักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซจากจีนที่เข้ามาร่วมมือกับกลุ่มเซ็นทรัลของไทย แต่สุดท้ายก็ต้องม้วนเสื่อออกจากตลาดเมืองไทยไปในที่สุด หรือว่าในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศเกาหลีใต้ที่ Temu แล้วก็แพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์อื่นๆของจีน ก็เข้าไปบุกตลาดเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตลาดเบอร์ 1 เบอร์ 2 ก็ยังคงเป็นแพลตฟอร์มของญี่ปุ่นแล้วก็ของเกาหลีใต้เองครับ แต่ว่าเพราะเมืองไทยเราไม่มีแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเอง ผู้ประกอบการของไทยจึงต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มต่างชาติ จึงเกิดความหวั่นวิตกทุกครั้งที่มีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาแย่งชิงตลาดครับ
ใช่ครับคุณวริศผมคิดว่าในระยะนี้มีการปั่นกระแสหวาดกลัวจีนกันอย่างมากนะครับ ทั้งที่สินค้าหลายอย่างทั้งรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน หรือโทรศัพท์มือถือก็เป็นแบรนด์ของต่างชาติทั้งนั้น และทุกวันนี้สินค้าบางอย่างก็แทบจะไม่มี Made in Thailand อีกแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเอง ผมเชื่อว่าคนไทยก็ต้องอุดหนุนสินค้าไทยอยู่แล้วครับ คุณผู้ฟังครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้เพิ่มช่องทางการเผยแพร่ทางผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ และผ่านทาง YouTube ด้วยครับ โดยสามารถค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก